News and Talk กับผมรัชตะสมรธินกรนะครับกับวันนี้กับท่านเลขาธิการกศนครับท่านประเสริฐบุญเรืองนะครับผมเชื่อว่าหลายคำถามที่ส่งมาให้นั้นเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะช่วยกันตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องนะครับมีคำถามส่งมาจากทางบ้านครับท่านครับบอกว่าอยากมีส่วนร่วมในการเยียวยาผู้ประสบภัยบ้างต้องทำอย่างไรฮะ
ครับก็สายด่วนมาที่หนึ่งหกหกศูนย์มาสมัครเป็นอาสาสมัคร
อืม
นะครับแล้วเราก็เราไปทำที่ไหนก็ไปกับเราเรามีรถบริการ
ครับ โอ้ฮะ
โดยเฉพาะอย่างที่เราไปทำที่โรงเรียน เจ้าฟ้าสร้างนะครับก็มีนักศึกษาจากมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสมัครมา
อืม
เราก็เอารถไปรับแล้วไปส่งเรามีอาหารให้ทานด้วย
อ๋อ หมายถึงเราประสานได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
นะครับสายด่วนนะครับคุณผู้ชมครับสายด่วนกศนนะครับอย่างนั้นแล้วกัน
ครับครับหนึ่งหกหกศูนย์
หนึ่งหกหกศูนย์นะครับก็ยกโทรศัพท์คุยกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับว่าอยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ทำยังไงฮะเขาเป็นโครงการจิตอาสา
ครับ จิตอาสาเยียวยาประชาชน
นะครับ ครับผมท่านเลขาครับพอมาพูดถึงโครงการของท่านเนี่ยซ่อมล้างขอโทษซ่อมสร้างล้างใหม่กับกศนกศนทำให้นะฮะมันเป็นโครงการหนึ่งโครงการที่แลดูว่าจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือในภาครัฐด้วยแล้วก็ให้มาให้กำลังใจกับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมแนวแนวแนวคิดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ล้างใหม่ กศนทำให้ ครับสำหรับโครงการเนี่ยเกิดขึ้นจากนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
ท่านวรวัฒน์เอื้อภิญญากุลเนี่ยมอบหมายให้สำนักงานกศนเนี่ย
อืม
ดูแลหลังจากทราบข่าวน้ำจะท่วม
ครับ
กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มทำโครงการตั้งแต่แจกอิฐบล็อกทำพนังกั้นน้ำแจกปูนแจกทรายเพื่อไปกั้นน้ำ
อืม ครับ ครับ
นะฮะเราก็ช่วยเหลือโดยไปกั้น ทำทำพนังกั้นน้ำให้พร้อม
อืม
นะฮะบ้านไหนไม่มีช่างก็เราก็ไปทำให้
หมายถึงว่าเราก็มีครูช่าง
มีมีมีอาสาสมัครของกศน
นะฮะ มีค้อนตะปูอะไรครบเซตนะฮะ
มา มารออยู่ในกระทรวงศึกษาถึง สองพันสามร้อย คน
โอ้โหเป็นโครงการที่ดีมาก
เพื่อที่เพื่อที่จะออกไปช่วยเหลือ
ฮะฮะ
เป็นทำพนังกั้นน้ำ
คือคือพูดง่ายๆว่าครูทุกท่านตอกตะปูเป็นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ ทีนี้พอโครงการนี้ไปพอน้ำเข้ามาจริงๆ
ฮะ ครับ ฮะ
หลังจากน้ำเข้าแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็มีโครงการครัว
ครูอาสา
ครัว ไม่ใช่ครัวกระทรวงศึกษา คือหมายว่าน้ำเข้าไปปั๊บเราก็ทำอาหารเลี้ยงกับประชาชนที่ไม่มีทาน
อ๋อ โอ้เลยฮะโอ้ดีจังครับผม
ไม่ไม่ไม่สามารถประกอบอาหารทานได้
หมายถึงว่าทีมงานของเราหรือคณะคณาจารย์ต่างๆเนี่ยไปตั้งศูนย์
ใช่ ตั้งศูนย์
แล้วก็ไปทำกับข้าวกัน
ทำกับข้าวเลี้ยงอาหาร
ส่งอาหารกล่องกัน
อาหารกล่องแล้วก็มีถุงยังชีพไปแจกแล้วก็ต่อแพให้สำหรับใส่อาหาร
อ๋อ อ๋อโอ้ครับครับ
แล้วเราก็มีเรือแจก
อืม
นะครับแล้วดำเนินการช่วงน้ำท่วมพอหลังน้ำท่วมปั๊บเนี่ยก็มีโครงการขึ้นมาใหม่หลังจากน้ำลดเนี่ย
อืม น้ำหลังน้ำลดครับ
น้ำน้ำลดปั๊บชาวบ้านเดือดร้อนประชาชนเดือดร้อนข้าราชการที่อยู่ในกระทรวงศึกษาเดือดร้อนว่า
ครับ อืม
เห็นสภาพบ้านแล้วเสียหายมากมาย
อืม
เราจึงได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่า
ครับ
อยากจะให้ไปช่วยเหลือประชาชนและโรงเรียน
อ๋อ
เราก็เลย
ฮะ
ทำโครงการขึ้นมาคือ
ซ่อมสร้าง
ซ่อมสร้างล้างใหม่กศนทำให้
ล้างใหม่ ไม่จัดให้นะฮะอันเดียวกันนะฮะ
ครับ ทำให้เลย
ทำให้เลยนะฮะ
คำว่าทำให้นี่คือหมายความว่า
ลงไปช่วยเหลือ
ลงไปทำ
ลงไป ย้ายไปทำความสะอาดทุกเรื่องนะฮะณวันนี้เนี่ยโครงการของเราเนี่ยได้รับความสนใจและก็ได้เราได้ขยายผลไปไปสู่พี่น้องประชาชนประมาณถึงขนาดไหนแล้วครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับคือเรามีจิตอาสาเยียวยาประชาชนเนี่ยซ่อมสร้างล้างใหม่กศนทำให้เนี่ยมีครูช่างของกศนทั้งประเทศเนี่ย
โอ้ครับครับ
มาทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดประเทศเลยเออเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะฮะ
เจ็ดเจ็ดครับครับอืม
ในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมีครูช่างมาช่างทุกประเภท
อืม ครับ
ช่างซ่อมแอร์ช่างซ่อมโทรทัศน์ช่างซ่อม
ครับ อืม
มอเตอร์ไซค์รถยนต์
ครับ
หรือช่างทาสีช่างไม้ช่างติดประตูหน้าต่าง
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็มาทุกจังหวัด
ครับเมื่อกี้ขาดช่างช่างไฟไหมฮะช่างไฟ
แล้วมาอยู่ทั้งหมด ช่างไฟมีหมดฮะครบหมดฮะ
มีมีนะฮะ แหมถ้ามาทันเจ้านั้นก็คงไม่โดนช็อตเลยนะฮะ <laughs> เอาละครับครับผม
คือคือคือเข้ามาเนี่ย
อืม
สี่พันหกร้อยเก้าสิบคน
โอ้ดีมากครับ
เฉพาะช่างนะฮะ
ครับครับ
แล้วมีนักศึกษากศนที่สนใจและมาจิตอาสาซึ่งไม่เป็นช่าง
อืม ครับ
แต่มาล้างได้
คือมาช่วยเหลือกัน
นะฮะอีกอีกหมื่นคน
นะแม่ท่านครับ อีก หนึ่งหมื่น คนนะเป็นประโยชน์มากครับคุณผู้ชมครับโครงการพิเศษอย่างนี้นะผมเชื่อว่าเริ่มต้นจากจิตอาสาครับอาสาที่มาช่วยเหลือกันนะครับในสถานการณ์ที่คับขันหรือสถานการณ์ที่เราประสบภัยกันนะครับเดี๋ยวเรามีสกู๊ปนะท่านครับนะฮะจากทางกศนครับกับโครงการซ่อมสร้างล้างใหม่กศนจัดให้ฮะทำให้ครับเชิญชมครับ
ครับครับ ครับ ครับผม กศนทำให้
ร่องรอยของความเสียหายหลังน้ำลดยังคงเป็นสิ่งที่สร้างความสะเทือนใจให้กับหลายคนในชุมชน แต่ถึงอย่างไรก็ตามการได้กลับมาอยู่ที่บ้านก็ทำให้หลายดวงใจกลับมาแช่มชื่นอีกครั้ง แม้ว่าต้องเหนื่อยล้ากับการทำความสะอาด ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ตลอดจนเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวกศน ทั้งนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ต่างระดมสรรพกำลังมาช่วยชาวบ้านกันอย่างเต็มที่ตามโครงการ จิตอาสาเยียวยาประชาชน ซ่อมล้างสร้างใหม่ กศนทำให้
กศนอุบล กศน อำนาจเจริญ และกศนมุกดาหาร ได้มีภารกิจมาช่วยเหลือประชาชนหลังจาก น้ำท่วมชุมชนในเขตดอนเมืองหลายๆชุมชน
ก็พวกวิทยากรช่างต่างๆ สิบเอ็ด ช่างจากต่างจังหวัดประมาณเข้ามาที่มาช่วยเหลือเรานะขณะในขณะนี้ทั้งสิ้นประมาณ สามสิบ จังหวัด
ในชุดหนึ่งก็อาจจะมีช่างอย่างช่างไฟฟ้า ช่างไม้ นะครับช่างก่อสร้างอะไรพวกนั้นก็แบ่งๆกันไป ครับ
อาสากศนที่จะมาทำในวันนี้ก็จะมีเรื่องของเรื่องของทำความสะอาดเรื่องของช่าง ก็จะมีช่างไฟฟ้า ช่างไม้ส่วนใหญ่ที่เราจะพบก็เป็นช่างไม้ส่วนใหญ่จะเป็นประตูที่ชำรุด เราก็จะมีประตูเปลี่ยนให้นะคะ ถ้าประตูไหนที่ชำรุดเพราะถูกน้ำท่วม ซ่อมอันไหนรายการไหนซ่อมได้เราก็ซ่อมให้แต่รายการไหนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะมันพังหมด เราก็มีประตูมาเปลี่ยนให้ใหม่เป็นประตูไม้จริงนะคะ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ได้พาช่าง วิทยากรวิชาชีพ แล้วก็คณะครูที่มีความรู้ความสามารถทางด้านช่าง มาช่วยซ่อมบำรุงไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุปกรณ์ไฟฟ้า จะเป็นพวกปลั๊กพวกสวิตช์ต่างๆ ที่โดนน้ำเสียหาย แล้วก็ในส่วนของ ช่างไม้นะครับ มาซ่อมสร้างในส่วนของประตู
พบ สี่ ประเด็นที่เราต้องทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บานประตู สี่ห้า บาน บานหลังละ สองบานสามบานอย่างเงี้ยครับที่ต้องเปลี่ยนใหม่
ก็ดีใจที่ชื่นใจดีใจมากๆครับ ดีใจมากๆที่มาดูแลกัน
มา โดยจิตอาสาเยียวยาประชาชนมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชีวิตนะคะ
เรามาด้วยใจทำเพื่อชาวบ้านจริงๆ
คือเขามีขั้นตอนให้เราเขียนว่าต้องการทำอะไรบ้าง เช่นทำความสะอาดบ้าน แล้วก็เช็คระบบไฟฟ้า
เข้ามาเนี่ยก็มามาช่วยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บช่วยกันดีมากๆเลยถ้าไม่ได้กศนน่ะแย่เลยเงินก็ไม่มี ไม่มีเงินไม่มีอะไร
ที่ส่วนกศนมาให้ความช่วยเหลือในรู้สึกว่าก็ขอกราบขอบคุณแล้วก็เกิด ความภาคภูมิใจที่ ได้เหลียวแลและ ชุดนี้รู้สึกว่ามีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมากและก็ทำงานด้วยความจริงใจและจริงใจจริงๆครับ
อาจารย์ที่ที่อยู่ประจำอยู่ที่เขตดอนเมืองนี่คะเขาประสานพี่ว่าเดี๋ยวจะมีหน่วยงานจากกศนต่างจังหวัดมาทำความสะอาดให้ชุมชนนะคะ ดีใจมากเลยเนี่ยพอ
เราบริการฟรีไม่คิดตังค์ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ไม่น่าเชื่อก็คือขณะที่เราหมดแรงอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโทรศัพท์เข้ามาว่า เนี่ยมีกลุ่มเขามาช่วยนะคะเพราะนั้นช่วยมาเปิดบ้านให้เราหน่อยเราก็เลยมาเปิดบ้านแล้วก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะสภาพที่เราหมดกำลังใจทุกอย่างเนี่ย วันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าสังคมสังคมน่าอยู่มากแล้วก็มีน้องๆสิบคนนะคะมาช่วยทำทำงานในบ้าน เรามีความรู้สึกว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคนไทยเยอะๆเนี่ยทำให้คนที่เขาทำความดีต่อๆไปเนี่ยมีความสุข ทุกวันนี้ตอนนี้น้องๆเขาเคลียร์บ้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เราก็อยาก อยากบอกให้ทุกคนทราบแล้วขอบคุณกศนมากๆนะคะ
ถ้าไม่ได้กศนแย่เลย คงจะอีกนานแต่อยู่ได้นะ
จนซาบซึ้งจนไม่รู้จะพูดอะไรนะคะตื้นตัน <laughs> ก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาก็เห็นมีหน่วยนี้หน่วยเดียวนะที่นี่ก็ ค่ะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
จิตอาสา
เยียวยาประชาชน ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เมื่อสายน้ำพัดพาความโศกเศร้าและคราบน้ำตามาสู่คนไทย ในยามนี้เมื่อปริมาณน้ำแห้งเหือด หลายชีวิตยังคงต่อสู้กันต่อไป แต่น้ำใจไทยก็ไม่เคยเหือดแห้ง โดยเฉพาะเหล่าจิตอาสาจากกระทรวงศึกษาธิการ ที่พร้อมสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ประสบภัย อนุมาถิ่นทวี รายงาน
ซ่อมสร้างล้างใหม่นะครับกศนจัดให้นะครับท่านครับและเป็นภาพที่ประทับใจนะดูจากภาพแล้วขอบคุณทีมงานของกศนด้วยนะครับที่มีเรื่องราวดีๆมาฝากเราพวกนี้นะครับท่านครับลองมาพูดถึงแนวทางที่เราทำไปแล้วนะครับเห็นบอกว่าในส่วนของครูช่างนะครับแล้วก็นักศึกษาจิตอาสา
ครับ ครับผม ครับครับ ครับ
ที่ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือแล้วตัวเลขเป็นไงบ้างครับ
คือตอนนี้ความต้องการเนี่ยจำนวนมากเนี่ยนะครับเราได้พยายามทำมาตั้งแต่เริ่มโครงการมาเนี่ยทั้งหมดหมื่นหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบหกหลังคาที่เราซ่อมไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับยังเหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด หลัง
ครับ
นะฮะเราก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าความเดือดร้อนลดน้อยลงแล้ว
อืม
มีความต้องการเหลือแค่พันกว่าหลังคาเนี่ยเราก็เกิดโครงการใหม่เรียกว่าโครงการซ่อมสร้างล้างใหม่ นะฮะ จากใจพี่ช่วยน้องกศนทำให้
โอ้ จากใจพี่ช่วยน้องนะฮะคือหมายถึงเราเราเราคอนเน็กกันต่อตลอดเวลาว่าโครงการของเรา
ครับก็คือ ก็คือโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยเด็กเราเด็กกศนคือเด็กใหญ่เด็กคนโตแต่เด็กประถมเป็นโรงเรียนสังกัดสปทเนี่ยเด็กเล็ก
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็เลยใช้คำว่าจากใจพี่ช่วยน้องกศนทำให้ก็คือไปซ่อมโรงเรียนให้
ครับ อืมครับท่านครับนิดหนึ่งฮะเมื่อกี้ท่านพูดบอกว่าได้ซ่อมไปแล้ว
นะฮะ ครับ
หนึ่งหมื่น กว่าหลัง
ครับ
นะครับนี่ความเสียหายที่ส่วนใหญ่ที่เราไปไปในพื้นไปซ่อมมันไปซ่อมส่วนไหนบ้างของละของบ้านครับ
ไปซ่อมใช่ไหมฮะ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะไป ล้างนะครับเราโดยโดยเฉพาะเรามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
อืม ครับ
สองร้อยห้าสิบบาร์เลย
ครับ ขออนุญาตนะฮะท่านพูดต่อครับ
นะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราไปฉีดน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะขัดล้างให้สะอาด
อืม
แล้วก็ทิ้งไว้วันสองวัน
ครับ
จนกว่ามันจะแห้งแต่ส่วนประตูหน้าต่างที่มันเสียเนี่ยส่วนใหญ่ประตูหน้าต่างบ้านจัดสรรเนี่ย
ครับ เปลี่ยน มันจะบวม
จะบวมแล้วก็เป็นประตูไม้อัด
อืม
เราก็เลยไปซื้อสั่งซื้อประตูไม้สักอย่างดี
อ๋อ อย่างดีนะฮะ
ครับเป็นแบบลูกฟัก
มีลายเซ็นไหมฮะไม่มี
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะฮะโอเค
ไปติดให้นะฮะโดยติดฟรี
ฮะ อ๋อ
ติดฟรีก็คือลูกบิดบานพับทุกอย่างเนี่ยเราฟรีหมด
ครับอืมครับ
นะฮะส่วนใหญ่จะประตูหน้าต่างที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณ สี่ห้าพัน บาท
อ๋อครับ
นั่นแสดงว่าความต้องการสูง
สูงฮะความต้องการสูงครับ
นะฮะเสร็จแล้วที่เราทำมากตอนนี้ก็คือซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด
ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลย
อะไรเสียซ่อม
แอร์ทุกหลังที่เครื่องแอร์ตั้งอยู่
ครับ กับน้ำ
กับพื้นเนี่ย
อืม
จะเสียหมดทุกอัน
ครับ
เราก็ซ่อมให้ฟรีฮะ
รถยนต์เหรอครับท่านฮะ
รถยนต์เหมือนกันรถยนต์เราจะเปลี่ยนให้พวกน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
อะไรที่มันง่ายๆหน่อย
ครับ
ที่ไม่ใช่ว่าง่ายหมายว่าที่มันถูกๆแต่อะไรที่เกินห้าร้อยบาท ราคา
อ่าฮะอ๋อหมายถึงราคา
ที่เกินห้าร้อยบาทเนี่ย
ครับ
เราขอให้เจ้าของรถหรือเจ้าของ
ช่วยกันหน่อย
ช่วยซื้ออะไรแต่เราเนี่ยประกอบให้
อืม คือเราเอาค่าแรงไปหมายหมายถึงว่าเราช่วยแรง
ครับ แรง
ช่วยในการซ่อมเสริมต่าง
แต่ถ้าเสียราคาเล็กๆน้อยๆเช่นน้ำมันเครื่องหัวเทียน
ๆอืม อ่าฮะ
กองน้ำมันเครื่อง
ครับ
อันนี้เราให้ฟรี
ครับท่านครับแหมมีข้อมูลตรงนี้นะเดี๋ยวทีมงานนี่คือแบบฟอร์มนะคุณผู้ชมครับนี่คือแบบฟอร์มที่ทางกศนเนี่ยมีแนวคิดแล้วก็ดำริออกมาครับนี่เป็นแบบฟอร์ม
แบบคำขอ
แบบคำขอนะฮะไปขอที่ไหนฮะท่านครับ
ครับ ไปขอที่สำนักงานกศนอำเภอหรือจังหวัดหรือว่าที่สายด่วนหนึ่งหกหกศูนย์
คือยกโทรศัพท์ถามได้เลยนะ
ครับ
นี่คือแบบฟอร์มนะฮะอันนี้ภาพกว้างนะครับก็
คือคือต้องการให้เราซ่อมอะไรเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ในนี้
ครับผม คล้ายๆแบบเป็นรายละเอียดใส่เข้ามาเลยนะฮะแล้วยังไม่พอฮะการทำงานก็ยังมีการหลังจากเข้าไปซ่อมแล้ว
ครับครับ ครับ
มีการส่งมอบงานนะฮะเดี๋ยวทีมงานช่วยจับภาพนิดหนึ่งนะครับส่งมอบงานคล้ายๆแบบโฟร์แมนอย่างนี้เป็นต้นนะท่านครับก็งานซ่อมล้างต่างๆเป็นไปตามที่
ใช่ใช่
คำร้องหรือไม่นะครับเป็นการคล้ายๆส่งมอบงานกัน
ครับ เป็นเป็นการตรวจสอบว่าหน่วยงานทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไปออกไปซ่อมเนี่ยนะฮะ
ครับขอภาพกว้างนิดหนึ่งครับ อ๋อครับ
แล้วเปลี่ยนอะไรบ้าง
ครับอ๋อ
ใช้อะไรบ้างมาเบิกใจที่สำนักงานกศนอะไรบ้างเนี่ย
ครับ อืมครับแหมเป็นประโยชน์มากครับ
ฮะมันจะได้ไม่เกิดการทุจริตในการ
อืม
ซ่อมสร้างล้างใหม่กศนทำให้
ครับ นะครับนี่คือแนวคิดที่ค่อนข้างจะรอบคอบแล้วก็
นะครับ ครับ
รัดกุมเลยทีเดียว
ต้องระวังฮะเรื่องแบบนี้
ครับผมนิดนึงครับก่อนที่จะไป เข้าเบรกกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ซ่อมไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลัง
ครับ
นะฮะแล้วก็ยังเหลือความจำนงตอนนี้เนี่ยเราปิดโครงการหรือยังฮะอย่างเช่นใครที่ยังมีความประสงค์อยู่อาจจะดูรายการเราแล้วเพิ่งทราบนะคุณผู้ชมครับเรายังสามารถที่โทรศัพท์ไปหนึ่งหกหกศูนย์ได้หรือไม่ฮะ
ครับครับ ครับครับยังติดต่อได้ครับ
ยังตลอดเวลานะครับตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็น
ครับผมครับ ครับ
มิติอีกมิติหนึ่งนะครับที่ทางกศนนะครับแล้วก็คุณครูที่เป็นครูช่างรวมทั้งนักศึกษาจิตอาสาต่างๆที่ได้ลงมาให้ความช่วยเหลือกันนะครับเอาละครับครับ
ครับ ครับ แต่แต่ ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าขณะนี้เนี่ยเราทำโครงการพี่จากใจพี่ช่วยน้องเนี่ยนะครับก็คือเราไปซ่อมโรงเรียนทั้งหมดสิบสองโรงที่เสียหายซ่อมไปแล้วแล้วเหลือติดค้างอยู่กำลังจะต้องไปซ่อมอีกสามสิบสองโรง
เชิญเชิญฮะ อืม ซ่อมไปแล้ว อ๋อครับ อ๋อครับครับครับ
นะฮะ ก็เราก็คิดว่าจะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้
อืม
คือหมายว่าสามสิบเอ็ดธันวา
ไม่กี่วันนี้เองนะฮะ
ครับเพื่อให้
นะฮะ
น้องๆที่เรียนอยู่ในโรงเรียนประถมมัธยมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เวลาไปเรียนจะได้มีความสุขเพราะเห็นโรงเรียนทาสีใหม่
อืม ครับ
โรงเรียนซ่อมใหม่แล้วก็ล้างให้ดีแล้วก็เปลี่ยนประตูหน้าต่าง
ครับ
กระจกที่แตกก็เปลี่ยนให้
คือหมายถึงว่าช่วงที่เขา Happy New Year กันเนี่ยทางทีมงานของเราก็ทำงานตลอดเวลาโอ้ฮะ
ครับ ครับแล้วเปิดปีใหม่มาเนี่ยนะฮะเขาก็จะได้
ครับอืม มีความสุข
ไปโรงเรียนอย่างมีความสุข
แหมครับท่านก็เป็นประโยชน์มากครับเอาละครับปีใหม่นี้บ้านใครที่ยังมีปัญหาเรื่องการซ่อมล้างสร้างเสริมต่างๆก็ยกโทรศัพท์ไปครับหนึ่งหกหกศูนย์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับมาในช่วงเบรกหน้าครับกับ News and Talk ครับ